ชื่ออะไรบอกด้วย
ไม่รู้
น้องพร้อมบอกว่าไม่รู้นะครับอ้าวหลับตาง่วงนอน อาบน้ำเสร็จแล้วขนสวยฟูมาก นี่ตัวที่สอง ไม่รู้ครับ ว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง
จำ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 
นี่ตัวที่สาม
ขาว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 
นี่ก็ตัวที่ สี่ห้าหก
จำจำจำ
มีหกตัวนะครับ แต่รู้ๆเรียกโดยรวมว่า ไก่ชิลกี้
ไก่ที่เหลือง
มีโชเกิลตัวหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ชิลกี้ อเมริกาและชิลกี้ญี่ปุ่นนะครับ
ยูกี้ไทยไทย
ตัวนี้น่าจะเป็นชิลกี้ญี่ปุ่นตัวเนี้ยตัวเนี้ยกับโชเกิล พร้อมให้มันหันหน้ามาหาเราหน่อยดิลูก น้องพร้อมครับเจ้าของไก่ แต่ว่ายังไม่รู้เพศ อ่านี่ครับโชเกิล หรือไก่ ไส้งอนคอลอน <laughs> เราตั้งชื่อว่าอะไรบ้างครับน้องพร้อม ไม่รู้ครับเอาจับเรียงเลยหนึ่งสองสาม อ้าวแบบทหารเรียงเข้าแถวเร็ว ใครจะเดินตก โต๊ะก่อนกัน เขาบอกว่า ถ้าโตเต็มที่แล้ว วางไว้ตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้น ไม่เดินไปไหน อันนี้ก็น่าจะใช่นะครับ แต่ระวังอยู่บนโต๊ะสูงมันเลยไม่กล้าเดินไปไหน ขนนุ่มนิ่มมากครับ อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้ว อ่ามาอยู่กับพ่อได้ไงครับ จิ๊บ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  อ่า หลับตาครับหลับตาโอ้ยตกไปแล้วน้องพร้อม <laughs> ตกไปแล้วครับ ตกลงไปแล้วเอาพร้อมขึ้นมาเร็วลูก ดูความสวยงามของเด็กๆอายุเดือนกว่าๆ พวกนี้เป็นพวกที่เรารับมานะครับแต่ส่วนนี้ตัวนี้คือ ชิลกี้ที่เราฟักมากับมือของเรา สำหรับ เอฟ ซี ที่ดูแต่เริ่มต้นนะครับตัวนี้ ตั้งชื่อว่าบุญรอด เพราะว่าเพื่อนทุกตัวโดนแมวกินไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะ อัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามช่อง พร้อมSmile เตรียมเสบียงไว้ทำโคกหนองนานะครับ ขอบคุณมากครับ